ทั้งในเรื่องของจุดเปลี่ยนในชีวิตและจุดเปลี่ยนของธุรกิจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณน้ำอ้อยครับ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะที่ได้มาพูดคุยกันวันนี้
ครับผมยินดีเช่นกันครับ
ค่ะอยากจะให้คุณเท้งอะค่ะช่วยเล่าถึงบทบาทช่วงต้นที่เราก้าวเข้าสู่การบริหารธุรกิจอะค่ะ
คือสมัยนั้นตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนนะฮะก็คือประมาณช่วงชั้นปีที่2พอดีผมได้ศึกษาอยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นช่วงที่ทางธุรกิจที่บ้านเนี่ยกำลังขยับขยาย
อืม
ก็คือทำในเรื่องของหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องมีการบริหารสต็อกวัสดุหลายๆโครงการมีการทำบัญชีหลายๆโครงการ
อืม ค่ะ
นะเพราะนั้นปัจจัยสำคัญของธุรกิจที่บ้านสมัยนั้นเนี่ยก็คือการ pool order ก็คือการจัดซื้อจัดจ้างเข้ามาเนี่ยทีละเยอะๆให้ได้ราคา
ค่ะ
volume ก็จะได้ราคาถูก
อืมอืม
แล้วก็มีกองวัสดุเป็น warehouse กลางเนี่ยแล้วก็ไปใช้กับหลายๆโครงการ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เลยต้องเข้ามาช่วยที่บ้านในการพัฒนาระบบ
อืม ค่ะ
ในการบริหารสต็อกในการบริหารบัญชีนะครับซึ่งต้องทำออนไลน์ได้
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ได้เข้ามาเริ่มพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับการบริหารธุรกิจณตอนนั้นก็คือยังเรียนไม่จบ
ค่ะ อ๋อเข้ามาแล้วอันนี้คือเราเข้ามาตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนไม่จบเตรียมตัวแล้วใช่ไหมคะว่าเราอยากที่จะต้องเข้ามาบริหารงานของ
อยู่ในชั้นปีที่2ครับ
ទៅបុក ដល់គួរណៃ ទៅឆ្អិនបាទ
ที่บ้านก็เลยเรียนวิศวะมาก่อน
ไม่ได้ขนาดนั้นฮะจริงๆก่อนหน้านั้นที่ตัดสินใจ
បុកក្តាម បន្តិច
វាប្រាប់ អីតា
เรียนคณะวิศวะคอมเนี่ยเพราะว่าเรียน
គេថា បន្តិច ចាំដាក់មក មក
อ๋อ
แล้วก็อยากรู้ว่าคอมพิวเตอร์ทำงานยังไงชอบในคอมพิวเตอร์เพราะว่าแต่ก่อนชอบเล่นเกมใช่ไหมครับแล้ว
ទៅបុក រី ដល់អស់លេ
ដល់ ជាប់ ចេញមក ចេញមក
ก็พอเข้าสู่คณะวิศวะเนี่ยพอดีช่วงจังหวะที่ที่บ้านต้องการโปรแกรมออนไลน์
ជាប់ដូច ហែក ណានេះ វា មកជាប់ទេតាវា អញ្ចឹង
อืม
ตอนนั้นเนี่ยถ้าย้อนยุคกลับไปสมัยที่ผมอยู่ชั้นปีที่ 2เนี่ยประมาณปี
វា មូល វាលើ មកវាដាក់
ค่ะ
49คือผมเข้าปีที่1 ปี
ប្រា ប្រា ធំមកជាប់ប្រា
ค่ะ
48 ช่วงยุคปี
ប្រាមក
49 ช่วงนั้นเนี่ยในประเทศไทยยังไม่รู้จักคำว่าระบบคลาวด์หรือเว็บแอปพลิเคชันยังไม่ค่อยรู้จัก
อา
គេនេះ
ค่ะ
ส่วนใหญ่โปรแกรมที่เราใช้บนคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องเป็นโปรแกรม CD
อา
LCD ไปติดตั้งบนเครื่อง
នេះប្រា
ค่ะ
พวกโปรแกรมบัญชีโปรแกรม Express อะไรต่างๆเนี่ยเป็นโปรแกรมติดตั้งบนเครื่องหมดเลย
អូចាក់ ទៅនេះហើយ ទៅ
สิ่งที่เราเข้ามาทำณสมัยนั้นก็คือการเปลี่ยนโปรแกรมที่ต้องเป็นโปรแกรม CD เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ผ่านเว็บ
មួយ បាច់គេអើយ
ใช้ผ่านอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ហើយ បាច់ គេ
นั่นก็คือที่มาที่ไปว่าเอ๊ะเราเริ่มธุรกิจตั้งแต่ตอนไหนจริงๆก็คือตั้งแต่ตอนชั้นปีที่2แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดจะตั้งเป็นบริษัทตัวเอง
อืม อา
เริ่มต้นจากการมาช่วยที่บ้านก่อน
3គីឡូ 4គីឡូ 4
ค่ะ
นะพอจบชั้นปีที่4คุณพ่อก็เห็นว่าเอ๊ะ2ปีที่ทำมาโปรแกรมที่ทำให้กับธุรกิจที่บ้านเนี่ยมันใช้งานได้นะ
อา
ถ้างั้นเอาสิ่งที่เราทำมาเนี่ยไปเปิดบริษัทของตัวเองไปขายให้กับลูกค้าคนอื่นดูว่าเป็นยังไง
อ๋อก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะแล้วในช่วงวัยเด็กคุณเท้งสนใจอะไรอา
ก็จะสามารถแบบเป็นบริษัทชั้นนำของโลกที่ดึงดูดใครเข้ามาทำงานได้
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นมาทำสตาร์ทอัพของตัวเอง
ค่ะ
ตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เอาผลงาน2ปีที่ทำให้กับที่บ้านเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดแล้วก็ไปขายให้กับลูกค้าคนอื่นต่อ
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตไหมคะ
ก็เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งฮะที่ตัดสินใจไม่ได้ไปเรียนต่อนอก
อืม
นะเพื่อนๆผมหลายๆคนก็ไปเรียนต่อที่อเมริกาบ้างที่เมืองนอกบ้างนะครับแต่ตัวเราเนี่ยจบแค่ตรีไม่ได้ต่อโทด้วยก็มาถึงก็เปิดจบมาเพื่อก็เปิดบริษัทเลยทำบริษัทของตัวเอง
ค่ะ อา ค่ะ